ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ราศีในช่วงนี้ ชาวราศีมังกร ลงทุนกำไรพุ่ง ดวงดีเด่น ชาวราศีมังกรในช่วงนี้ ลงทุนกำไรพุ่ง ไปดูกันค่ะว่า หมอลักษณ์จะทำนายดวงของชาวราศีมังกรเอาไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงของชาวราศีมังกร ลงทุนกำไรพุ่ง นี่มันมีองค์ประกอบที่น่าสนใจหลายอย่าง 1. คนเกิดลัคนาราศีมังกร มีดาวเจ้าเรือนการงาน คือดาวศุกร์หรือวีนัส บัดนี้ดาวศุกร์โคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ดาวศุกร์ที่เป็นมหาอุด มาจากเรือนการงาน และมาจากเรือนปุตตะ แปลว่า งานหรือโปรเจกต์จรอยู่ในมุมที่เป็นปทุมเกณฑ์ คือโยกหน้ากับดวงชะตาแล้ว ไปจ้าเอ๋กับดาวเจ้าเรือนการเงินเดิม คือดาวราหู ที่จรมารอตั้งแต่ 17 ตุลาคมปีที่แล้ว ดังนั้นคนที่เกิดในราศีมังกร รู้จังหวะอย่างนี้ ลงทุนมาก่อนหน้านี้ ช่วงนี้กำไรพุ่ง ตามเกณฑ์ดวงดาวเลย เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นมหามงคลโอกาส และนำไปเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ หาโอกาส สร้างบุญ เป็นแรงหนุนในดวงจิต ให้ลงมือกระทำการงาน ตามหลักอิทธิบาทอย่างสุดชีวิต จะมีผลลิขิตให้ลงทุนและกำไรพุ่ง สมดังปรารถนา ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์ แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ลงทุนกำไรพุ่ง ได้แก่ ชาวราศีมังกร ฟันธง ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ